ตื่น
ให้โทรไปปลุกกูกูนอนอยู่ในเฮือนนะ
โอเค
<laughs>
ปวดดาปะดาตื่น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 ี
สบายด
ปะดาตื่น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 ดาตื่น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 มานี่
โอ้โอ้โอ้บ่อมหรือบ่อม นี่คืออยากเอาเข้าปากพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากได้แนวเล่นเอากระติกน้ำให้เพิ่น
มีแต่อยากกินนั่นที่
ผู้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 เอาน้องมาไว้ในขวดนึง สบายดีตอน
ตื่นจนตี 2
เที่ยงพี่น้องเอ้ยเปิดสุขสุคนเปิดภาพมาก็เห็นหน้าลูกเลยเต็มอู่เลย คนอิหยังมาใหญ่ไว้แท้เนาะป้าลุงว่ะ
คนคือหยังคือมาเป็นตาสั่งแท้นอ
อยากได้แนวจับอยากหานั่นหานี่จับ แม่กำลังอันสั่งให้อยู่ลูกเอ้ย สั่งอันแนวอัน เด็กน้อยหั้นนะ มันจับ
สั่งมันเป็นอะไรบ่แม่
เดี๋ยวมามื้ออื่นนะของหนาสิมาฮอดมื้ออื่น แม่น้ำสั่งอันพี่น้องคอมเมนต์บอกเด้ว่า สั่งของมาให้เด็กจับ มัน พัฒนาการเขาอะ ขอบคุณหลายๆที่แนะนำสิ่งดีๆ ให้แก่เฮาเนาะและกับลูก ขอบคุณ FC เด้อคอยรับชมคลิปให้เป็นกำลังใจมาโดยตลอด น้องหลีก็ ว่าสิโทรถามอยู่พี่น้องเอ้ยไปโรงเรียนอยู่บ่หรือจั่งใดใครแน่ล่ะบ่เดี๋ยวพู้นแหละตอนแลงก่อนจั่งสิโทรถามน้องหลีดเบิ่งว่าเป็นแนวใดเนาะ
ไม่เขามาไหนได้
อาสบายดีป้าลุงอาทุจ้าทุจ้าสบายดี
ไม่ โทษเติมเจ็บเยอะ มันเจ็บเลยโทษไปแหละ
เอาตีเล็กกันนี่ตีเล็กได้เลยนี่งามแท้ ผ้าห้องที่ปลดออกให้เพิ่นไปดูเบิ่งดูเล็บมือน่ะ
ยังเห็นแค่แต่ผม ไม่ค่อยเห็นยังเบ้อ
<laughs> อุ้ยป้าตัวเสียงเอียงให้ยิ้มเฉยอีกได้พี่น้องเอ้ยดู เสียงเอียงลูก อู้เตอเบกี้นี่นะ <laughs> เสียงหยัง
บ่ขี่บ่
บ่ลูกหลาตด <laughs> สวัสดีป้าลุง
สวัสดีป่าลูกสวัสดีป่าลูก
อ่ะพี่น้องเอ้ยสิพาพี่น้องไปเบิ่งสร้างเพิ่นเฮ็ดฮอดไซแล้ว อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งปะ
ไปพาไปลงไปเบิ่งดูเด็กๆ
ให้พ่อดาวเผาเที่ยง เผาลูกไว้เผาเที่ยง
สบายดีพี่น้อง
อากาศมันร้อนเลย
ขาดไม่ได้น้ำเย็นๆ
ซื้อมาอีกพี่น้องเอ้ย ขวดหนึ่งซื้อเอาไว้กิน เด็กน้อยกินน้ำกินน้ำกัน
ไอ้แจ๊ทำไมดีจังเลยอ่ะ
อันนี้นะครับอุ่นโอ้แม่นอุ่นเด้อพี่น้องมันเย็นได้ อยู่อู่บังคับนะ ตบอันผ้าอะไรมาอัน มาปกอู่ให้เพิ่น
คล้ายๆพัดลมไอ้น่ะแล้วก็พัดแล้วก็ให้ความเย็น
แม่นมันแห้งแล้วก็
เอ
ไปตบใหม่
อ
จักหน่อยลูกอีกหน่อยอยากกินนมพี่น้องว่าร้อนเด้ยังปลุกอิหยังให้ลูก บ่พี่น้องมันเย็น บิดพอมันหมาดนะแล้วพอดีลมพัดมามันก็เย็น เอ้า
มันจะ
คันมันฮ้อน ก็บ่ปกให้ลูกดอก ตบน้ำแล้วพอดีลมมันก็พัดตลอดเด้ เวลาก็เตรียมสิก่อ
กินนมบ่เดี๋ยว
คือกัน อัปเดต ช่างตีเพดานให้เบิ่งพี่น้องเลย ที่ เพดาน ช่างมาคนเดียวมื้อนี้ ไปเฮ็ดของเพิ่นได้ลูก จะไปเฮ็ดได้นั่นนะป้าไว้บ่เล่นบ่เล่น แล้วเพิ่นจะมาเบิ่งได้นี่ บ่เล่นเด้อบ่เล่นเด้อของเราสิเสียเด้อ เออสิบาดมือไปลุกลุก ไปเถอะพี่น้อง แล้วเบิดเลยเนาะอันหนึ่งอันเล็กเนี่ย
เออแขนแล้วแล้ว
แล้วเบิดละ
รีบมาก
อันคิดในใจมันสิบ่ตกลงมาบ่ว่า
หมอบ่ตกหรอก
บ่ตกดอกแล้วอ่ะ
แต่คือเขาก็แล้วลวดเกี่ยวกันนะเด้ มาตั้งเราก็เกี่ยวเลยนะบิดมา
แล้วว่ามันรับน้ำหนักได้จักกิโลนี่ หลายๆกิโลอยู่ติ
โอ้หลาย
อย่ามันตกลงมาค่ะ
บางหลังมันจะเลือดในเส้นน้อยๆกว่านี้
อันนี้ยังถือว่านะ
ลวดมีเส้นใหญ่เลยตัวนี้ บางหลังลวดเส้นน้อยๆเห็ดไฟจะทำโอ้หลังน้อยๆ
เออ มันก็ แต่ว่าลวดมันเส้นใหญ่เนาะ
เออ
เห็นอันเขาเจ้าตีน คือฝั่งไทยตีน่ะก็คล้ายๆคือกันนี่แหละแต่ว่าก็ลวดเส้นใหญ่เติบ
เออ
คือกัน
อืม
ใช้น้องเนยน่ะไปทางใดแหละ เนยหน่อย นะชานะ อันนี้เจ้าต้องตัดอีกบ่นี่
อะไร
นี่นะ
ตัวนี้ตัดแทนหับมันเลย ตัดตัวแตกลุ่มตัวต่อตอกฉากล็อกเด้
แม่นๆ
ก็ผีมีตัวตั้งมันอีก
เพราะว่ามันสิ ลุมได้แต่ผิวมา
เออลุ่มโค้ง มันจะมีแผ่นนั้นโตนตั้งมันอีก ตัวนี้แผ่นหับทั้งกล่องมันเด้ นี่แผ่นตัวนี้ตัวตัดมันแผ่นตัวนี้ออกมานี้ แล้วก็จะมีตัวตั้งอีก
แม่นๆ
แล้วก็มีตัวซ่อนไพ่อีกตัวน้อยๆตัวบังไพ่ตัวตั้งอีก
เพราะว่าเพิ่นสิสอนเฮ็ดหลุมซ่อนไฟเด้
เออ
เอาเด้อลูก เอาสิตัดเลย
ขึ้นหลังแค่อันแผ่นนี้นะ
อันนี้แพงบ่นี่
อ๋อ
อันหนึ่งอันหนึ่งนี่แพงบ่
แผ่นหนึ่งร้อยปลาย
เออ
กระดาษด้วย
แม่น ยิบไล
อืม
บ่แม่นอันบ่เขาเขียนไว้นี่
เขาคือตัดแต่ว่า
ไปเฮ็ดของเพิ่นตกแตกเด้
บัดตัวนี้ก็ตัดไปอีก8เซนมันเหลือ8เซนเฮ็ดตัวซ่อนไฟตัวบังไฟมันเด้ ตัวนี้
คันแม่นตีเรียบเลยก็สิบ่เฮิงเนาะ
เออตีเรียบเลยบ่เหรอ คันมันตีเรียบเลยมื้อนี้คันละมายิงแพ้แล้วบ่แล้ว คันตีเรียบนะ
แม่น
มันก็บ่งามคือตัวคุ้ม
ตัวคุ้มมันแหละ แต่ว่าคุ้มก็เอาคุ้มมันอันเด้
ธรรมดาบ่
คุ้มบ่ได้ซอกแซกหลายหั้นนะ
อืม
คืออัน
หลุมเหลี่ยมบ่อันแจมเหลี่ยม บ่ได้เอาแจโค้งบ่
จักเพิ่นเว้ากันแนวใดเราก็บ่รู้
อืม
บ่ได้ว่า
ใหญ่เป็น
คันแม่นคุ้มมันหลาย
โอ้ยทุกคนเขามาเบื่อ
ซอก ก็สิยากขึ้นอีกเนาะ
อืม
จอไปละ
น้องเนย สิมานอนนำบ่บัดนี้ น้องเนยจะบ่นอนบ่ได้ช่วงบ่ทันได้ตี
อืม
มันร้อนอีหลีได้มันหลับเต็มๆเลย
บ่เฮิงดอก
บ่เฮิงแล้วว่าบ่เฮิงพี่น้อง
บ่เฮิงก็แล้วดอก เล่นเน่งแล้วเร่งให้แล้วก่อนสงกรานต์ช่วงสงกรานต์นะ
แม่นเด็ก
ช่วงนี้แหละ
ให้มันแล้วหั้นนะเราก็อยากเอาลูกเข้ามา
เร่งให้แล้ว เออ อ่า
ตอนนี้ก็นอนเถียงนาแม่กับลูก
อยู่ท่าโพหลังใหญ่อยู่หั่นสองชั้นโมเดิร์น
ป๊าดเถอะ
เขาเจ้าแต่งเรือนเก่ามาเป็นทรงโมเดิร์นอันนี้
โดยๆแม่น
มีชั้นลุ่มชั้นเทิง เฮ็ดเป็นชั้นลุ่มชั้นเทิง ถ้าเขายิ่งแล้วชั้นลุ่มชั้นเทิงมันทันได้เข้า
แค่แม่นสองคนก็สิไว
กับเรียบนอก
เราก็รับงานหลายเนาะงานหลาย
อืมงานเฮ็ดงานกับของ
ช่วงนี้มันร้อนไผก็อยากตีแล้วก็ติดแอร์หั้นนะ
อืม อยู่ท่าโพงานเวียด
ห่วย เขาเฮ็ดนั่นจ้างเวียดเฮ็ดบ่
เวียดหาเหมา เวียดเหมาตัดงานให้
เออ
ตัดงานที่ไหนอยู่บ้านใหม่อยู่ของกับเฮ็ดว่างั้น
อืม
ก็ด้วยดอกเด้
โดย
ด้วยดอกทางเขาน่ะดอกก็น้องแดงน่ะ
รู้จักอยู่
มันปลาไม่ซักนะ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดควบคู่กับบ้านนักคู่ช่วงนั้น มีนักคู่กับหลังนึง
นักคู่กับเพื่อนงามหลายได้นะคู่ก็
อืม
เพดาน
เพื่อนอยากติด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 กันได้
อืม
นั่นน่ะก็ ว่าบ้านใหม่นี่แหละอยากห่างแน่
อืม
เฮานึกว่ามันสิแข็ง บ่แข็งปานใดเนาะ
บ่
เขาเอาอีหยังนี่ขาวๆยัดใส่
ปูนยิบซ้ำเลย
เออเฮาก็ว่าอยู่
แต่บ่ได้กระสอบ
ไปเตะลูก
มันเป็นเหยียบลวดเด้อ ลวดเล็ก
เนี่ยปะเปิดเข้าไปเบิ่งห้องนี้ดู
เอาเปิดเลยเด้
นี่แหละ
ยิ่งแล้วเราตัวทั้งห้อง
แล้วเบิดแล้ว
ห้องนี้ก็แล้วนะ
แล้ว แต่เบิดเลยบ่
แม่นสิติดหลอดไฟใส่ วันนี้ก็สิได้เย็นฉ่ำเลย บ่ฮ้อนปานใดติได้สีเลย ยังบ่ทันได้แล้วคักดอกเพิ่นก็สิเก็บ ทาสีเก็บ
เอาแม่ห้องนี้ของใครวะ
อันนั้นอีก ห้องไผไผสินอน ไผสินอน
เอาของเขาแต่เอาที่นอนมานอนนี่
บ่ไปนอนสิไปนอนห้องใต้พุ่น
เรียกไปคือมานอนของหนูนะ
บ่อันนี้ห้องหำ ซุมตัวอยู่ก่อน ซุม นอนนำกันก่อน นัชชาน้องเนย น้องหลีบ ให้นอนนี่ก่อนพูนอีก จักปี 7-8 ปีพู10 ปีพูเพื่อบังคับมันสิแยกห้องนอนกับพ่อกับแม่ พอดีน้องเนยเอาผัวเอาลูกพอดี
ไหว
ไหว ให้ทุกคนนอนท่าเนาะนะคะ นี่ก็8 ปีเลย บ่ได้ใหญ่เป็นสาวแล้วนะเขาบอกเอาผัวก็ได้ จังสิบังคับจังสิได้มานอน บังคับหาก็ได้4 เดือนหนึ่ง นอนน้องเนยได้นอนอีกหลายปี ห้องนั้นก็แล้วเลยเนาะ
เออยิ่งแค่แล้วเลย
เบิ่ง
มือเพิ่นแต่คนมาเพิ่มอีกคนหนึ่งเลยผมยิ่งสองคน
แล้วเบิดละ เออเฮาก็ว่า
เพิ่นสิไล่สาบเลย
เออให้มันแล้วไว้ก็ดี
เออเพิ่นสิไล่สาบไปน้ำเลย
เออมันอยากติดได้นี่
เออมันเตื่อย
ประตูตัวนี้นะ
มันเตื่อย
ต้องยก เออได้สนิทมาแล้วแล้ว เฮาบ่ได้เข้ามาหล่อเด้ ไม่ได้บ่ได้เข้ามา
ยิ่งแล้ว
บ่แล้วก็ทาสีอีกบ่ให้มันขาวบ่
เออสาบแล้วถ้าเกิดใช้กี่สีแบบนี้
สีเหลืองสีเทา
สีนี่แหละอันสีขาวบ่หรือสีหยัง
เป็นสีขาว
สีขาว
เป็นสีเฉพาะของมันเองเลย แต่สีอื่นก็บ่ได้
บ่งามบ่
มันมีแต่สีนี่ของมัน ไม่ได้ตัวนี้มีแต่สีนี่
มีแต่สีขาวลวดเลยบ่ส่วนถ้าอยากเอาสีเขียวสีหยังนี่ก็บ่ได้บ่มันบ่เข้า
บ่ได้บ่เป็นสีของมัน ไปด่านนี้ซ้ำมันเป็นสีขาวของมันเอง มันบ่คือสีผาเฮือนเลย
คันอันนี้
สีผาเฮือน
อันนี้เขายังสิได้เก็บอยู่เลยสีนี่ยังสิเอาสีอัน
เออเก็บอีกทีนึง
แม่น
บอกของเจ้าของที่ข่อยมันหย่อยลงไปถือ เก็บอีกทีนึงจะงาม พอทุกข่อยแล้วเก็บเลย กระจกเลย
ทางนั้นทางหน้าบ้านนี่ก็อันสีตีนมันน่ะก็ยังสิได้ทาอีกเริ่มเพราะว่าสีเก่ามันยังเหลือหลายอยู่เลย มันเหือลังหน่อยทางหนึ่งมันก็บ่เบิด
เอ๊ะอยู่ตามห้องเสานี่แต่มันยังบ่ทันเต็มเรื่องบางบอน
แม่นมันสิได้เก็บอีกค่ะบ่
ในห้องนั้นบ่หรือว่าห้องใด ตามห้องตามมันนี่นะ
ซื้ออันไหน
ตามห้องตาม มันยังขาวอยู่ปรากฏว่า
นั่นน่ะห้องนั่นน่ะ
ห้องนี่
เออขาวหลายบ่อนขาวหลายอยู่
ถ้าก็กิ่งห้องเดียวที่นี่นะ
สองสามรอบคือกันนี่
กิ่งนะ
เออ ว่าอันเมียสั่งโพน่ะทาให้เราก็บ่เคยทาดอกมันก็เปื้อนแน่
อ่า
ทั้งนอกคือกันก็เปื้อนชุมเฮาก็ทาเองแน่
อืม อืม
บ่ได้อันนี้เด้บ่ได้คักบ่ได้ทาสี
โอ้เจ้าเก่าน่ะสร้างหยัง
สร้างแต่งบัว
บ่สร้างโคสร้างหยัง
ก็ เออสร้างโพ
คือคนสร้างโค
อือ ก่อสาบเราน่ะถนัด ปูกระเบื้องก็ได้อยู่
ใคร
พอเซมาหน่อยเลย
กระดาษจัง
อัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ป้าป้าออกมาลูกมาเกะกะแล้วพอพอ เนี่ยพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เด้อ